สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่อง PM4249 นะครับ ไฟหน้าผากนะครับ ติดหน้าผากแบบนี้เราก็โมเหมือนกันนะครับ ซ่อมด้วยเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็ซื้อไปฝาก ที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วอันนี้ก็ กลับไปเยี่ยมบ้านมาช่วงปีใหม่ก็บอกว่าที่ซื้อไปฝากอ่ะมันมีบางอันเสียนะครับ ก็คือเปิดไม่ติดเนาะ เปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยได้เอากลับมาด้วยบอกเดี๋ยวไปดูให้ว่าเป็นอะไรนะครับ แกะมาเนี่ยด้านหลัง อันนี้หน้าตามันก่อนเนาะ เวลาเปิดนี่ก็จะเป็นสวิตช์หมุนตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้หมุนแล้วก็เร่งแสงได้นะครับเร่งแสงได้ เปิดปิดเร่งแสงตรงนี้นะครับมันจะมี ตัวชาร์จให้มาหนึ่งอันด้วยนะครับ แกะมาด้านหลังเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะ มันจะมี แผ่นปิดอยู่อย่างนี้ แล้วก็จะมีสายรัดเอาไปรัดกับหัวนะครับ รัดกับหน้าผากเราก็จะส่องได้แบบนี้ นะครับ แต่นี้แกะออกแล้วนะครับ ก็มาโมเหมือนกัน ไม่ได้โมอะไรแล้วครับ เพิ่มแบตไปอีกก้อนหนึ่งปกติเนี่ย มันจะมีมาก้อนเดียวนะครับนะ แต่อันเนี้ยไม่ได้ใส่ BMS นะครับ เพราะว่าวงจรมัน คือ มันไม่มีอะไรนะครับ เราก็ไม่ได้ลงทุนจะใส่นะครับ เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรอะชาร์จตรงจากตัว power supply ตรงนี้มาเลยนะครับ ตัวชาร์จเป็นตัวเล็กๆเนี่ย นะครับ ประมาณน่าจะ500 มิลหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ไฟประมาณ 4.5 โวลต์ 4.15 โวลต์นะครับ 4 โวลต์กว่าๆนะครับนะหรือจะ 5 โวลต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็โมใส่เป็น2ก้อนเหมือนกันนะครับ ต่อขนานกัน นะครับ เนี่ยนะครับ เราใช้เองนะ อันนี้ไม่ได้ทำขายใครหรือว่าซ่อมให้ใครนะครับ เราใช้เองที่บ้านนะครับ ก็ ต่อไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับควง2ก้อนแล้วก็ เปลี่ยนสายไฟใหม่นะครับนะ อันนี้ก็น่าจะคิดว่าน่าจะใช้ได้นานกว่าเดิมนะครับ เพราะเดิมๆมันมีมาก้อนเดียวเป็นแบตธรรมดา แบตจีน เดี๋ยวนี้ก็จีนหมดนั่นแหละ แต่เป็นคุณภาพแค่พอติดนะครับ อยู่ได้สัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงป่ะ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้จริงๆแล้วจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงก้อนเดิมนะ แต่ว่าไอ้เครื่องนี้ก้อนเดิมมันไม่มีไฟเลยนะครับ ก็น่าจะหมดคุณภาพโยนทิ้งไปแล้วนะครับ ก้อนเดิม นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใส่แบต ชุดใหม่เข้าไปนะครับ ก็ เปิดติด นะครับ เดี๋ยวลองหมุนเปิดให้ดู นี่ เร่งแสงเบาแสงได้ นี่ นะครับ ก็ใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะก็แล้วแต่ผู้ใช้นะบางท่านหรือว่าคนใช้บางท่านเนี่ยเขาชอบแสงแบบพุ่งๆนะครับมีโฟกัสนะครับมีโฟกัสเปิดไปปุ๊บเนี่ยมันต้องมีเนี่ยมีจุดเป็นดวงๆอย่างเงี้ยนะครับ นะไม่ใช่ เปิดไปแล้วมันเป็นแสงแบบ ไม่มีจุดรวมแสงเงี้ยเขาก็อาจจะมองดูมันไม่ค่อยสว่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็แบบนี้มันก็สมัยเก่ามันเป็นหลอดไส้ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบบน้ำอ่ะพก หิ้วสะพายไปข้างตัวข้างเอว นะครับไปเจอจังหวะไม่ดีน้ำกรดรั่วเสื้อผ้าขาดเหมือนกันนะครับเพราะมันกัด เส้นด้ายเสื้อผ้าเนาะแบบเก่าแบตเตอรี่กรดเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเป็นแบบนี้ละ แต่เพียงแต่หัวไฟฉายเนี่ยยังเป็นรูปแบบคล้ายๆเดิม นะครับยังอนุรักษ์ของเดิมอยู่นะครับ เราก็มาโมใส่แบต2ก้อนโอเคก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยอายุการใช้งาน ของแสงที่อยู่ได้นานกว่าเดิมอาจจะ8ชั่วโมงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่ยังไม่ได้ทดสอบเลยนะครับเมื่อกี้ลองเปิดมา3ชั่วโมง4ชั่วโมงมันยังไม่หมด นะครับก็ไม่ลองละเดี๋ยวส่งกลับไปให้ที่บ้านใช้ลองทดสอบดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาบอกว่าไฟหน้าผากราคาถูกๆแบบนี้ เราก็ modify ได้ให้มัน มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นของกว่าจะหมดแต่ละครั้งนะครับ นะโอเค ครับผม ก็ไม่รู้เหมาะกับการลงทุนไหมเพราะซื้อใหม่ก็ไม่แพงนะ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องด้วยนะครับ PM4249 ครับสวัสดีครับ